วนอุทยานน้ำตกผาหลวงครับทุกคน มื้อนี้น้ำบ่หลายปานใดแต่ก็งามอยู่วิวงามอยู่ น้ำไหลมาจากหน้าผาข้างบน โอ้สุดยอดบรรยากาศเลย ข้างล่างเห็นมีคนเล่นน้ำอยู่ น่าสิเล่นได้อยู่ครับ ปกติเล่นได้ปกติ แต่ก็ระวัดระวังเรื่องโขดหินนะครับจักหน่อย หินมันหลาย ถ้าพูนก็ไปได้ ส่วนทางนี้เป็นบ้านนาเลิน แล้วก็เป็นลานจอดรถครับ เป็นจุดรวมพลเลยหม้องนี้ ทุกคนมาต้องผ่านหม้องนี้ครับ แล้วก็เดินมาอีกประมาณเกือบเกือบครึ่งกิโลขึ้นมาน้ำตก ทางขึ้นมาก็บ่ยากครับมาได้สบายสบายงามเนาะ มื้อนี้วัยรุ่นหลายครับวัยรุ่น มีแต่วัยรุ่นทั้งนั้นเลย เสียงดังหยังเขาเล่นน้ำข้างล่างพุ่นบ่ เออเล่นน้ำข้างล่าง